ครั้งนะครับสำหรับพี่น้อง Hosanna Home Church และก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เราได้มาพบกันได้มานมัสการพระองค์ร่วมกันในวันนี้เพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานก่อนในเช้าวันนี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาพบพระองค์ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์เพื่อที่จะถวายบทเพลงการนมัสการเพราะพระองค์ทรงสมควรได้รับการสรรเสริญขอการทรงสถิตของพระองค์เกิดขึ้นท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์และเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะโห่ร้องส่งเสียงยกย่องสรรเสริญพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาพบพระองค์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันนี้นะครับ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี่ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระ เยซูประทับที่นี่ นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซู เชิญพระเยซูประทับที่นี่ พื้นฟ้าสวรรค์ ประกาศพระบารมีพระเจ้า ผู้ใด เปรียบปาน พระองค์ผู้ทรงงดงามตระการ เพราะพระองค์ทรงพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ ฉันจึงกราบลงต่อองค์ผู้ทรงสง่าราศี ผู้พิพระชนม์นำเราให้คืนดีกับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ พื้นฟ้าสวรรค์ พื้นฟ้าสวรรค์ประกาศพระบารมีพ พระเจ้า ผู้ใดเปรียบปาน พระองค์ผู้ทรงงดงามตระการ ขอพระองค์ทรงพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ ฉันจึงกราบลงต่อองค์ผู้ทรงสง่าราศี ผู้พิพระชนม์นำเราให้คืนดีกับพระเจ้า ขอพระองค์ทรงพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า เรือฟ้าสวรรค์ประกาศพระบารมีของพระองค์ พระสิริ พระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งด งามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบ เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงปากข้าสรรเสริญบรรเลงดวงใจ ข้าบูชาพระองค์ดวงใจข้า ดวงใจข้า สรรเสริญพระเย ซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลง ปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลง ปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ เป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ เป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ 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 อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า นมัสการองค์พระเยซู วันนี้ดวงใจข้าพระองค์ทั้งหลายได้มาพบพระองค์ ได้มานมัสการพระ องค์ร่วมกันกับแผ่นดินสวรรค์ ขอพระสิริและพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ขอพระเกียรติจงเป็นของพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอการปกป้องพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายจากโรคระบาดร้ายแรง และจากสิ่งชั่วร้ายที่จะไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องคนของพระเจ้าได้ ขอพระคุณและสันติสุขอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ขอพระเจ้าโปรดพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อาเมน ฮาเลลูยาครับ